ครับตัวนี้สาวสวยครับกับกล็อค21 ครับ.45 ACP นะฮะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวมาดูว่าปืนกระบอกโตๆอย่างนี้จะมีผลต่อ ผู้หญิงตัวขนาดนี้ได้หรือไม่นะครับ ผู้หญิงพร้อมไหมครับ เล็งใส่ตรงไหนบอกก่อน
ทุกที่อ่ะ
ทุกที่เลยนะโอเคครับ
กี่นัดในเนี่ย
4 นัด
ดูซิจะเข้าเป้าไหม
พร้อมแล้วยิงครับ ไม่มีปัญหาครับพร้อมแล้วยิงเลย
โอเค
ดีครับ โอ้โหเยี่ยมมาก ปลดแม็ก
มือซ้ายอ่ะ จะงงนิดนึง
ปืนปลอดภัย
โอเค
เยี่ยมมากครับเดี๋ยวเรามาดูเป้ากันก่อน
หายไปเลยนัดหนึ่ง
นัดเดียวก็พอแล้วครับ
นี่ อยู่นี่
อันนั้นเราไม่นับ
นี่สี่นัดเข้า1 2 3แรงอ่ะมันกระตุก
กระตุกเหรอ
เขาเรียกอะไรนะแรงรีคอยใช่ไหม
ยังรีคอย
มันอย่างนี้เยอะแล้วปลามันอย่างเงี้ย
นะแต่ก็ถือว่าใกล้เคียง
เออ ดีแต่ว่าอันนั้นสนุกกว่า
นะ
อันนั้นมันมีตรงเนี้ย ใช่ไหม
เยี่ยมมากครับสำหรับกล้อง21
ใหญ่